อ่านะครับผมนะเทคนิคการวอร์มนิ้วของผมนะครับก็ วอร์มอยู่ในสเกลนะครับ ของคีย์ ต่างๆนะครับฝึก transpose key ด้วยอันนี้ที่ที่สำคัญเลยนะครับ คือบางทีนักดนตรีเราอาจจะตกม้าตายนะครับในเรื่องของการที่ transpose key ไม่เป็นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยครับถ้าเรา เล่นสมมุติเราเล่นเพลงอื่นๆที่ไม่ใช่คีย์เดิมของของเพลงเราอาจจะเล่นไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ฝึก transpose key ถูกไหม นะครับวันนี้อ่ะสมมุติเพลงง่ายๆเลยอย่างเช่นใจนักเลงอย่างเงี้ยใจนักเลงเนี่ยคีย์ F แต่นี่ผมตั้งเป็น E flat นะครับผม มันก็จะเล่น อ่าเดี๋ยวโทษ อ่ะประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเราแกะมาเราจำได้ว่ามันอยู่ช่องนี้ถูกไหมแต่ว่าเอ้ยวันนี้นักร้องเกิดแบบ เจ็บคออยากร้อง E flat เอาละสิงานงอกแล้วปะถูกไหมถ้าเราไม่ฝึก transpose key เฮ้ยยังไงวะ E flat เอ้ยมันตรงไหนอ่ะเฮ้ย เอ้ยใช่ไปว่าตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าแล้วมันจะมี เทคนิคไหนจำได้ก็คืออ่าบล็อกฟอร์มของผมเลย อ่าสมมติว่า key E V flat อ่า E flat เห็นปะเนี่ยครับผมนะมันมีบล็อกฟอร์มอยู่นะครับ อาจจะสมมติคีย์ D ก็เหมือนกัน อ่านะ เห็นปะคือผมเล่นได้ทุกคีย์เพราะว่าอะไรวันนี้เราต้องฝึก transpose key นะ transpose key หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าคุณก็ต้องฝึกหนึ่งไล่สเกลนะครับสองก็คือจำแบบฟอร์มนะครับในแบบฝึกหัดในที่ผมสอนอยู่ก็จะมีแบบฟอร์มแบบง่ายๆเลยคือได้ทั่วคออย่างสมมติจาก C major เห็นปะคือมันสั่งได้เลยทันทีไม่ต้องนึกอะไรอ่ะอย่างเช่น B flat เห็นไหมครับ คือคุณลองนึกสภาพดูนะครับว่าสมมุติลูกค้าเขาให้เพลงละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าเราเนี่ยเล่นไม่ได้ เราไม่ได้แกะ หรือเราแกะแต่ว่าเราไม่ฝึก transpose key เท่ากับว่าคุณเป็นจุดอ่อนในวง เท่ากับว่าโอ๊ยอะไรอ่ะ ขอโทษนะครับพี่มือกีตาร์เล่นไม่ โอ้โห คุณอายเขาไหม คุณเกิดเป็นมือกีตาร์ทีแต่ว่าคุณเล่นไม่ได้ โอ้โห แม่เจ้า เงิน หนึ่งพัน บาทเป็นไงลูกค้าเอาคืนถูกไหม ลูกค้าเสียอารมณ์ลูกค้า fail โอ้ยมาร้านนี้ทั้งที แทนที่จะเอ่อเล่นเพลงได้ นักร้องเกิดเจ็บคอไงโอ้ดื่มดื่มเยอะจัดอะไรอย่างงี้หน้าหนาวอากาศฝนตกเป็นหวัดโน่นนี่นั่นถูกไหมอ่านะครับหรือแม้กระทั่งอ่าคนอื่นมาร้องแทนนักร้องจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงเขาอาจจะไม่ถึงคีย์แผ่นเพราะคีย์แผ่นมันค่อนข้างสูงถูกไหมอ่านี่ผมสมมุติเหตุการณ์ให้ฟังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องฝึก transpose key อย่างที่ผมบอกไปแม้คือผมเล่นได้หมดคือมันจะมีบล็อกฟอร์มอยู่นะครับบล็อกฟอร์มของ pentatonic นะครับว่าคือต้องได้หมดทุกคีย์ไม่ว่าจะเป็นคีย์ I สมมติคีย์ F sharp คีย์ E เนี่ยอะไรแบบนี้อ่ะคีย์ C sharp ก็ได้ เนี่ยเห็นไหมแค่คุณจำเมโลดี้หลักได้แล้วคุณฝึก transpose key แบบนี้เห็นไหมครับ คือเพลงอะไรคุณก็เล่นได้หมดทุกเพลงนะครับอ่าแต่ว่าเราต้องจำเมโลดี้หลักให้ได้แล้วก็จำบล็อกฟอร์มนะครับนะในในแบบฝึกหัดของผมจะมีบล็อกฟอร์มเหล่านี้อยู่เนี่ยมันง่ายมากเลยเห็นไหมมันช่วยหนึ่งในการแกะเพลงสองในการเขาเรียกว่าโซโล่คุณไม่ต้องฝึกแบบ เขาเรียกอะไรบางทีเพลงบางเพลงผมไม่ได้แกะนะแต่เป็นวลีที่ง่ายๆหรือเป็นประโยคง่ายๆผมสามารถจะเล่นได้เลย คีย์อะไรก็ได้นะครับนะเล่นได้เลยคีย์อะไรก็ได้อย่างเพลงอะไรอ่ะสมมติว่าเพลงอ่าอันนี้ก็ได้ อ่าเพลงของพี่เสกโลโซ เอาเอาเพลงเพลงนี้ก่อนง่ายๆอ่ะสมมติว่าเพลงเอ่ออะไรไม่ยอมตัดใจแล้วกันนะครับอ่ะง่ายๆสมมติเป็นคีย์ F sharp ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเฮ้ยจะเป็นเปลี่ยนเป็นโอ้โหนักร้องอยากโชว์ power อยากร้องคีย์อ่า A minor ทำไง นักร้องอยากคีย์เอ่อ G sharp minor เนี่ย อันนี้คือผมสมมุติเหตุการณ์ให้ฟังเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหม คือเราสามารถเล่นได้ เฮ้ย แล้วมันเล่นได้ไง แน่นอนครับผม หนึ่งเลย คุณต้องฟังเพลงเยอะๆ สอง คือต้องหัด transpose key ถูกไหมอ่ะอย่างที่ผมบอกไป ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นตัวถ่วงของวงเนี่ย คุณไม่ต้องมาเรียนรู้กับผมก็ได้ <laughs> คุณค่อยๆฝึกเอา ไปโดนด่าก่อน ไปโดนเพื่อนด่า โอ้ยนี่เล่นไม่ได้ โอ้ไปแกะเพลงมานะ เฮ้ย มึงต้องขยันแกะเพลงนะเว้ย เฮ้ย มึงเล่นวงใหญ่ขนาดนี้ อะไรอย่างงี้ ร้านใหญ่ขนาดนี้ เป็นไง คุณท้อไหม ท้อเลยครับผม เป็นผมผมก็ท้อ ผมโดนด่ามาขนาดนี้ บางทีโดนลูกค้าด่า ว่าอะไรวะ ตังก็เสีย เงินก็ให้ เพลงเล่นไม่ได้ ถูกไหม เนี่ย คุณเป็นตัวถ่วงของวงหรือเปล่า ถูกไหม วันนี้เราต้องฉุกคิดแล้ว เอ้ย โอ้ย คอร์สของ JUMBOH GUITAR Fire เฮ้ย เขาสอน transpose key นี่หว่า เฮ้ย เขาสอนแบบว่า เอ้ย แกะเพลงแบบง่ายๆ มันมีทางนิ้วของมันอยู่ แล้วก็มีแบบแบบฟอร์มที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถจะแกะแกะเพลงง่ายๆเนี่ยผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะ โอ้โห เล่นกี่เพลงเนี่ยสองสามเพลงแล้วนะ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่อยากเข้าคอร์สนะ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย แล้วก็พิมพ์ว่าสนใจนะครับ คอร์ส Improvise Guitar นะ เราไม่ได้สอนแค่ Improvise นะ คือเราสอนหมดเลยตั้งแต่เบื้องต้นคืออะไร chromatic ง่ายๆเลย มันก็ต้องฝึกกันอยู่แล้วนะครับ คือต้องฝึกอยู่แล้ว ฝึกไล่สเกลนะบล็อกฟอร์มต่างๆ เห็นปะเนี่ยคือคุณจะเล่นได้เขาเรียกกว้างกว่าที่คุณเป็นนะครับ บางคนเนี่ยกำลังฝึกอยู่แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันฝึกได้แต่ว่าถ้าคุณจะไปต่อหรือไปในระดับที่มืออาชีพเขาเล่นกันนะครับนะ มันต้องเข้าคอร์สเรียนคอร์สนี้แล้วเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รหัสเดียวตลอดชีพเรียนได้ตลอดถามได้ตลอดด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรดีโคตรเด็ดต้อง add add มาแล้วชั่วโมงนี้บอกได้เลยต้อง add เข้าแล้วนะครับ add ไลน์มาได้เลยอีกที ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยครับ บอกได้เลยว่าคุณจะไม่เป็นตัวถ่วงของวงนะครับ คุณจะเล่นอะไรเขาเรียก by heart คุณจะเล่นเพลงอะไรก็ได้ สมมุติเหงาเองเช่นอ่าไม่รู้อะไรแล้วนะครับอ่ะสมมุติว่าเพลงเหงาของ Angel นะเล่นคีย์ G เฮ้ยนักร้องอยากโชว์ power นะครับ เล่นคีย์ A เฮ้ยยังไงวะไม่ได้แกะมาเอาไปไม่รู้อะไรแล้ว มีเพียงใจที่เหงา ได้แต่มองดาวบนฟ้า เนี่ยคือมันได้ทั้งอ่าทั้งคอร์ดแล้วก็ทั้งคีย์นะครับแล้วก็ทั้งเมโลดี้แล้วก็วิ back form เอ้ยมันเล่นได้เลยเหรอวะใช่ครับผมเล่นได้เลยผมอาจจะร้องเพี้ยนต้องขอไปนะ นี่ครับเห็นไหมคือผมผมกำลังโชว์ให้ดูว่าเอ้ย มันเล่นได้เลยนะถ้าเอาสูตรของผมเอาหลักการของผมไปใช้อาจจะไม่ได้ถูกต้องหรอกนะครับเพราะว่ามันมีโอ้โหดนตรีมันมีหลายร้อยแปดวิธีการครับผมนะวิธีการที่คุณจะไปเรียนในมหาลัยก็ได้หรือวิธีการคุณจะเรียนลอกรั้วมหาลัยอะไรก็ได้แต่วิธีของผมนี่คือวิธีที่ว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมไปประกวดมาแล้วก็ที่สำคัญคือเอาไปใช้งานแบบจริงๆมาแล้วแล้วก็เข้าตากรรมการแล้วนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยโนเนมแบบเอ้ย โอ้รางวัลชนะเลิศเพียบนะครับรางวัลชมเชยก็เพียบตกรอบก็เพียบครับนั่นคือประสบการณ์นะครับเงินรางวัลหรือ รางวัลนะครับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าชมเชยเฉยๆนะครับแต่ เราจะอธิบายยังไงให้คุณเข้าใจได้ว่ามันโอ้มันต้องใช้งานได้จริงๆเห็นไหมเออนี่แหละครับผมคอร์สเนี่ยมันคอร์สที่ผมตามหาตั้งแต่เด็กๆผมบอกได้เลยว่าเด็กๆเนี่ยแน่นอนครับผมแน่นอนครับมันก็ โดเรมีฟาซอลาทีโดโดเรมีฟาซอลาทีโดเนี่ยบางทีเราก็ได้แค่นี้เราเอาไปใช้ไงต่ออ่ะ ไม่ถูกไม่รู้เขาไม่ได้สอนครับเขาสอนแค่นี้ ถูกไหมจะมาเรียนกับ JUMBOH GUITAR Fire คุณได้ทั้งหนึ่งการแกะเพลงการไล่สเกลทั่วคอเลยตั้งแต่เฟสที่หนึ่ง เห็นปะ ไล่ตั้งแต่ในเฟสที่ศูนย์เลยกันเฟสที่ศูนย์จนถึงเฟสสุดท้ายอ่ะนะครับนะแน่นอนครับผมนะคอร์สนี่ดีมากๆนะครับทำให้คุณรู้โน้ตด้วยนะครับโน้ตแต่ละจุดต้องรู้นะครับแล้วก็ต้องรู้จักสเกลของมันแล้วก็ต้องฝึกที่สำคัญคือไม่มีใครที่จะมอบความสำเร็จให้กับตัวเราได้นอกจากตัวเราต้องฝึกเท่านั้นครับผมฝึกเท่านั้นที่จะบ่งบอกได้ว่าคุณมีประสิทธิภาพขนาดไหนยังไงนะครับนะวันนี้ผมบอกเลยเลยว่า คอร์สเป็นคอร์สที่โคตรน่าเข้าโคตรน่าเรียนและที่สำคัญคือมันตลอดชีพและที่สำคัญคือเรียน ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเอาเป็นว่าคุณจะเรียนตื่นมาตีเรียนตอนตีสามก็ได้นะครับถ้าคุณสะดวกคือมันอยู่ในกลุ่ม Facebook อยู่แล้วผมทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับตัวต่อตัวถ้ารับตัวต่อตัวเดี๋ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกนะครับคือตอนนี้เป็นคอร์สออนไลน์อยู่นะครับแล้วก็มีวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วถ้าคุณอยากถามอะไรสมมติว่าเออพี่จัมโบ้ลองไล่สเกลของดีให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยผมก็จะทำคลิปอัดให้เพิ่มอะไรอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ อันนี้คือผมเล่นเร็วๆให้ดู <laughs> ให้ดูว่า เอ้ย เอ้ย ผมเล่นได้จริงนะ ตามคำสั่งคุณ อ่ะ พี่จัมโบ้ลองไล่คีย์เอ่อ E flat ให้ดูหน่อย เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ คือไล่ได้เลยอ่ะ คุณอยากสั่งอะไร คุณสั่งมาได้เลยนะครับ ผมก็เรียกว่ามืออาชีพพร้อมที่จะให้บริการคุณอยู่แล้วนะครับ เว้นแต่ผมจะมีเวลาว่างอัดหรือเปล่า <laughs> แค่นั้นเองนะครับ ผมบอกได้เลยโคตรคุ้มและโคตรดีโคตรเด็ด โอ้โห ทำให้คุณดูขนาดนี้ ถ้าคุณไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณนะครับ คุณอยากเป็นตัวถ่วงของวง เฮ้ย ได้เงินมาพันนึง มือกีตาร์เล่นได้ โอ้ย น้องไปแกะเพลงมาอาทิตย์นึงแล้วยังไม่ได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้เราไม่รู้จักการอิมโพรไวส์เราไม่รู้จักการฝึก เราไม่รู้จักการแบบว่า เฮ้ย มันต้อง มัน โอ้ โอ้ มัน มันใช้หลักสูตรนี้มันง่ายนี่หว่า เฮ้ย มันแกะเพลงได้ เฮ้ย มันเล่นได้เลย เฮ้ย จะเล่นคีย์ไหนก็ได้ ถูกไหม แล้วก็สามารถจะสั่งได้ขณะนั้นเลย แม้ว่าคุณไม่ได้แกะเพลงมาเนี่ย โอเคไหมล่ะ คุณสี่ห้าข้อนี่ก็โอ้โห มือคุณนักดนตรีมืออาชีพก็สบายแล้วนะครับนะ มันต้องมีอยู่แล้วหนึ่งเนี่ยต้อง by heart เพลงได้อยู่แล้ว เพลงที่คุณฟังมาแต่คุณไม่ได้แกะคุณยังไงคุณต้องเล่นได้ อย่างน้อยทางคอร์ดคุณต้องถูกนะครับ แม้ว่าทางบ้านแย่ แต่ทางคอร์ดขอให้ถูก อ่ะ คุณได้เงิน หนึ่งพัน แล้วจากลูก ลูกค้าใช่ไหม เออ บางทีโอ้โห ลูกค้ามาผู้หลักผู้ใหญ่มาอยากจะร้องเพลงง่ายๆนะครับ อ่ะ อยากจะร้องเพลงใจสั่งมาอย่างเงี้ย โอ้ย มือกีตาร์ไม่ได้แกะมาอะไรวะ เพลงใจสั่งมาอย่างเงี้ย อ่ะ ถูกไหม มันเป็นง่ายมาก แล้วก็ เอ้ย ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เล่นยังไงวะ อะไรอย่างงี้ สมมุติว่าลูกค้าแบบอยากโชว์พาวร้องคีย์ เอ เฮ้ย ยังไงวะ ไม่ได้แกะมา เอ้ย ยังไงวะ เอ้ย แต่มาเจอพี่จัมโบ้ เฮ้ย อ๋อ พี่จัมโบ้เขาสอนอยู่นี่หว่าเห็นบ้างเนี่ยเขาสอนอยู่อ่ะ เอ้ย คีย์ G อ่ะ เนี่ยเห็นไหมอ่ะ คีย์ B flat บ้าง เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย เขาเล่นได้เลยเหรอ ใช่ครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับนะ แต่ว่าคุณกว่าจะได้ตอนแบบนี้นะครับ คุณต้องฝึกหนักมากพอ และคุณต้องทำความเข้าใจมันมากพอในคอร์ส ผมบอกได้เลยว่ามีเหล่าเนี้ยมอบให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่คุณมาสมัครเรียนแค่นั้นเองครับ อย่าหาว่าผมเฮ้ยมาขายคงขายคอร์สอะไรนะ แต่ว่าผมทำให้ดูแล้วแต่คุณ คุณจะเอาหรือไม่เอา คุณจะปฏิเสธ คุณจะเป็นตัวถ่วงของวงก็ได้ หรือว่าคุณจะไม่พัฒนาก็ได้ ไหนๆเล่นกีตาร์แล้วเล่นให้เป็นมืออาชีพ เล่นให้เป็น เล่นให้เก่ง เล่นให้คล่อง แล้วที่สำคัญคือ เฮ้ย เพลงอะไรก็ได้ มาเลย ฉันได้หมด เพลงแค่ฟังมาบางทีผมแค่ฟังเพลงไปนะผมไม่ได้แกะเลยนะอย่าหาว่าพูดเวอร์เลยมันคือมันได้หมดอะขอแค่รู้คีย์อย่างเดียว อ่ะเพลงนี้คีย์ A อ่ะเพลงนี้คีย์อะไรก็แล้วแต่ C sharp C อะไรอย่างเงี้ยคือฟังแล้วก็จับใจความจับวลีจับลูกโซโล่ให้ได้จำเหมือนก็เหมือนเราพูดอะนะครับเราพูดแนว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 ถูกไหมเวลาเราร้องเพลงได้แบบเนี้ยเราก็จะเล่นคีย์อะไรก็ได้สมมุติว่าผมอยากจะเล่นคีย์อะไรอะ อ่ะคีย์ C ก็ได้อะนะครับ เห็นปะเนี่ยทำไมผมรู้อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจำเมโลดี้ได้แล้วก็ ที่สำคัญคือสองคือบล็อกฟอร์มมันมีบล็อกฟอร์มในสเกลในอะไรของมันอยู่ มันทำให้ไม่เพี้ยนนั่นเองถูกไหมอ่านี่แหละครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่คุณกำลังหาอยู่หรือเปล่าผมบอกเลยโอ้โหพูดจนปากเปียกปากแฉะ add ไลน์มาเลยครับผมศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปดดีแน่นอนคอร์สนี้นะครับผม คุ้มค่าเรียนตลอดชีพไม่ต้องห่วงไม่ต้องนั่งรถไกลๆไปเรียนนะครับ ไม่ต้องโอ้โหอยู่ที่บ้านนั่งสุยกีตาร์ได้เลยหน้าจอคอมแบบนี้เลยนะครับอันไหนไม่ชัดส่งมาเดี๋ยวทำให้อีกอ่าลูกไหนไม่ได้ส่งมาเดี๋ยวทำให้อันไหนไม่ได้อยากไปเจออันโน้นอันนี้เฮ้ยชอบโซโล่อันนี้พี่จัมโบ้แกะให้หน่อยอะไรให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเสพกันได้เรื่อยๆจัดไปครับผมโอ้โหพูดมาขนาดนี้ต้องจัดแล้ว จัดไปศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอ้โหคุ้ม โคตรคุ้มโคตรจะคุ้มอะราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมหามาทั้งชีวิต นะครับผมอยากเรียนมากตอนเด็กผมไม่มีโอกาสได้เรียนผมไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนโอกาสมันมีแหละแต่บางทีเนี่ยคนที่จะมานำเสนอแบบเนี้ย เฮ้ยมันยากมากมันไม่มีเลยนะครับมันยากมากคือคนเก่งๆอ่ะโอ้โหเขาก็เก่งอ่ะแต่บางทีแล้วเขาไม่สามารถที่จะ สอนคุณได้หรืออธิบายให้คุณฟังได้โอ้มันมีที่มาที่ไปนะมันไม่ได้มั่วนะมันถูกคีย์นะแล้วมันก็เล่นแบบนี้มันมีบล็อกฟอร์มของมันอยู่มันมีหลักมันมีวิธีการจำง่ายๆอยู่โดยที่คุณไม่ต้องใช้สมองอะไรแบบว่าต้องไปไล่สเกลนะ มันถึงจะได้ไม่ใช่นะครับมันมีบล็อกฟอร์มที่จำง่ายๆอยู่นะครับนะจัดไปโหเชื่อผมเลยครับผม จะเล่นได้หมดทุกคีย์คีย์อะไรก็ได้มาเถอะขอให้คุณจำเมโลดี้ได้ จัดไป add ไลน์มาเลย ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปดรออยู่จัดไปครับผมลุย